สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเจ้าของบ้านนะครับ ผม สวัสดีครับ
จ้า
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ เอาชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อ ชื่อนาง ชื่อเล่นน่ะ ชื่อจริง
อ่ะป้านางนะครับ เรียกป้านางกันแล้วกันนะครับ
เออ
ผม ก็นะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับตูมตามนะช่อง YouTube นะ ช่อง YouTube ที่กกอกมาเช่าก็คือลง
จ้ะ
ช่องของตูมตามแล้วก็แมงทับพลูนะครับ ที่มาเช่ากันเมื่อวาน เมื่อวานได้ได้เจอไหมครับ
เจอจ้ะ
เจอเนาะก็คืออ่าบ้านหลังนี้นะครับ สร้างมากี่ปีแล้วครับ
บ้านหลังนี้
ใช่แล้วพศไหน
โอ้ มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
โหยี่สิบกว่าปีนะโอ้โหตอนนั้นป้าอายุเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ตอนนั้น
ตอนตอนที่สร้าง
ตอนที่สร้างอายุ สามสิบ กว่าปี
อ่าอายุสามสิบกว่าปีนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็
สามสิบหรือ สี่สิบ นี่แหละ
อ่าสามสิบหรือสี่สิบไม่แน่ใจอ่าอ่าประมาณนี้
<laughs> ไม่แน่ใจ ตอนนี้แต่อายุ
อ่า เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ
ถึงหกสิบหรือยังครับ
ยัง
ยัง <laughs> แหมมีเสียงลากเสียงเลยนะ
<laughs> อายุ <laughs> อา อายุห้าสิบแปด
เออ
ปี
อ่ะห้าสิบแปดปีนะทุกคนนะ ยังไม่ถึงหกสิบนะครับอ่าอันนี้ผมก็มาถามดูว่า
จ้ะ
เอ๊ะ บ้านดูลักษณะแล้วน่าจะเก่าแก่นะ ก็เลยมาสอบถามเจ้าของบ้านนะครับ ป้านางนะครับก็บอกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะที่แล้วนะครับ
อืม
แต่เดิมเลยเนี่ยไอตอนที่สร้าง
ยุ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ป้านางอยู่นี่ไหม
อยู่จ้ะ
อยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับ
จ้ะ
มีมีใครบ้างครับสมาชิก
อือ สมาชิก
อืม
มีสามี มีลูกแต่
ลูกกี่คนครับผม
ลูก มีลูก ห้า คน
โห <laughs> อบอุ่นมากเลยครับ เอฟซี
อืม
ครับ อ่า มีลูกห้าคนเลยนะครับ แบ่งเป็นชายกี่คนครับ
ชาย สี่ หญิง หนึ่ง
อ่า มี อ่า น้องสาวที่เป็น อ่า ผู้หญิงนี่คือคนน้องสุดไหม
คนโต
คนโตสุดเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห อ่ะ เป็นมีผู้หญิงคนเดียวนะครับทุกคน นะครับ นอกนั้นเป็นผู้ชายสี่คนเลยนะ
จ้ะ
ก็ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ ยี่สิบ ปีผ่านไปแล้วเนี่ย แต่ละคนไปใช้ชีวิตกันยังไงบ้างครับ
ไปอยู่กับผัว ไปอยู่กับเมียเขา
อืม ครับผม แยกครอบครัว
อืม จ้ะ
อ่า ต่างคนก็ต่างแบบว่า เออ ไปใช้ชีวิตของแต่ละตัวตนเองใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม แล้ว
แต่อยู่กับแม่ยัง
อ่า
ยังอยู่ สามคน
กี่คนครับอ่า สามคนนะฮะ ก็คือยังอยู่สามคนเนาะ
อืม
ก็ อ่า บ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านหลังแรกไหม ใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นบ้านหลังแรกนะ แล้วปัจจุบันเนี่ยป้านางอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่นา
หึ ไป ไปที่นา
ปัจจุบันนะ
ทำ ทำไมสร้างบ้านไว้ที่นาครับ
ไม่เป็นบ้าน มันเป็นเถียงนาจ้ะ
เป็นยังไงเป็นเถียงนา อ่ะ
<chuckles>
อ่ะ คนอีสานเขาชอบแบบว่าทำบ้านเหมือน เหมือนบ้านแหละ เหมือนเขาเรียกเถียงนานั่นแหละแต่ว่าที่นั่นมีน้ำไฟไหม
เออ อืม มีจ้ะ
โอ้โห
มีน้ำมีไฟ
ในนามี อ่า น้ำไฟใช้นะครับ ติดถนนแล้วครับ
ติดถนน
โอ้โห อ่ะ แน่นอนครับนะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นทำเป็นที่อยู่อาศัยไปเลยใช่ไหม ปัจจุบันนี้ก็คือเป็น
จ้ะ
เป็นบ้านเลขที่หรือยัง
มีแล้ว ยังไม่มีอยู่ที่นาเลย
อ่ะยังไม่มีนะ
ใช้บ้านเลขที่อยู่ที่บ้านเลยจ้ะ
โอเค อ่ะ คือตรงเนี้ยเราอยากรู้ว่า อ่า บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ครับผม
บ้าน บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่เจ็ดจ้ะ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาส
กุดเรือคำ
จังหวัดสกลนคร
อ่า นะครับ ก็บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ หมู่เจ็ด ตำบลกุดเรือคำ อำเภอกุดเรือคำเหมือนกันใช่ไหม ไอ้อำเภอวานรนิวาส
ตำบล อำเภอวานรจ้ะ
อ่าโอเค ขออภัยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่มากี่ปีแล้วครับ อ่ะ กี่ปีแล้ว
ไม่ได้อยู
อืม
่ ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็เข้า ไม่ได้อยู่ สองปีแล้วจ้ะ
อ่ะ ไม่ ไม่ได้อยู่สองปีนะครับ
อืม
อ่ะคือไปอยู่นาแต่ช่วงนั้นคือไปกลับไหมหรือยังไง
ไปอยู่นาสองปีแล้ว ไปกลับ
อ่ะ ไปกลับนะ แต่หลังๆนี่คือไม่กลับแล้วใช่ไหม
ใช่ <laughs> อยู่นาอย่างเดียว
ใช่ เอออยู่นาอย่างเดียวครับ
<chuckles>
เอ๊ะ อยากถามครับว่าอยู่นาเนี่ยมีอะไรดีครับ อ่ะ
อืมมี
มีอะไรดี
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้ะ
อ๋อนะครับ
<chuckles>
ก็คือ อ่า ทำการเกษตรนะครับ ก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผม มี มี มีควายไหมหรือไม่มี
มีควายสองตัว วัว
แล้ววัว
วัวสองตัว
โอ้ โอเค เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่
อ่ะ
ก็ว่าเลี้ยงคนเดียว
โอเค เลี้ยงคนเดียวครับ
อืม
เดี๋ยวจำนวน
อืม
อ่า สมาชิกเกิดขึ้นมาเดี๋ยว เยอะแยะไปหมดใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ เอาอย่างละสองใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม ก็คือไปอยู่นาเนี่ยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ มี อ่ะ ผมเห็นมีเลี้ยงไก่นะครับ ใช่ไหม
ไก่ของป้าเขาเขา
อ่ะ ของป้าเขานะ
ฝากขังไว้นี่ <chuckles>
อ่า นะครับ ก็
เออ
นี่แหละ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ไก่ก็มีอยู่นาค่ะ
อ่ะ มี มีอยู่นาอีก
จ้ะ ไก่ก็มี
นะครับอ๋อ ไก่ ไก่มีอยู่นา แต่จริงๆ จริงๆนาก็อยู่ที่นี่ไหม ห้วยน้ำเที่ยงไหม
จ้ะ ไม่ไกลออกไปนี่ไม่ถึงกิโล
อ๋อ ไม่ไกลนะ อืม ไม่ถึงกิโลนะครับผม เอ่อ นะครับ บ้าน บ้านหลังนี้ก็คือสร้างมา อ่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้อยู่ประมาณสองปี
จ้ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับ อยู่ๆเนี่ย มีคนมาขอเช่าเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า
ตกใจไหม
ไม่ ไม่ตกใจ
อ่า ไม่ตกใจนะอ่ะ
ไม่ตกใจ ถ้ามีคนอยู่ก็ปล่อยให้อยู่นะจ๊ะ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนอยู่เนี่ย
อืม
ดีกว่าให้มันรกร้างใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือก่อนหน้านี้มีไหม มีใครที่มาขอเช่าก่อนไหม มีไหมครับ
ไม่มีนะ
อ่ะ คือไม่ ไม่มีมาก่อนนะ
จ้ะ
อ่ะ จน จนยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกเนี่ยมาหาห้องเช่ากัน ก็เป็นกระแสเลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับ ตามหาห้องเช่าจำปาดงกุดเรือคำห้วยน้ำเที่ยงนะครับ เป็นที่นิยมนะฮะ สุดท้ายแหล่งรวมที่เยอะที่สุดก็คือห้วยน้ำเที่ยงนะ
จ้ะ
อ่ะ นะครับ ยูทูบ มาอยู่ที่นี่เยอะที่สุดคือห้วยน้ำเที่ยงนะครับผม ก็ทั้งสองคนนะครับ เขาก็มาพร้อมผมนี่แหละ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจาก อ่า อำเภอดงหลวงนะ มุกดาหาร ก็ข้ามจังหวัดมาเลยนะครับ
จ้ะ
<laughs> ข้ามจังหวัดมานะครับ ก็นะครับ เห็น เห็นข้างในเนี่ย มันมี มันมีอยู่สองห้องนะครับ จริงๆเนี่ย จะ จะทำเป็นห้องแบบไหนอะ สองห้องเลย ข้างในอะครับ
สองห้องข้างใน
ใช่เหรอครับ
แต่ว่าว่าจะทำอีกห้องหนึ่งข้างนอกนี่นะข้างนอกด้านโน้นนะจ๊ะ
เอาอย่างนี้มันไม่เห็นภาพขออนุญาตเจ้าของบ้านพาไปดูหน่อยนะครับอ่ะให้ป้าเดินเข้าไปดูในบ้านเลยครับทุกคนนะครับเราจะได้รู้ว่าเออไอ้ที่ผมพูดเนี่ยเอ๊ะมันจะได้เห็นภาพเอาห้องนี้ทำอย่างนี้นะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวป้าแกถอดไอ้นี้ก่อนเพราะว่าเป็นนามาใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่ะไปนามาเนาะนะครับก็ใส่ไอ้ที่เขาเรียกไงกันหอยบาดใช่ไหมครับ
จ้ะการหอย
กันหอยนะฮะไอ้ถุงเท้ากันหอยนะครับชาวนาเขาจะรู้กัน
หอย
นะครับ
หอยมันเยอะ
ใช่ครับ
อยู่ที่นาน่ะ
มันบาดแล้วมันเจ็บด้วยนะเออ
แล้วมันก็ทำงานไม่ได้อีกถ้ามันบาดแล้วนะ
อ่านะครับตอนนี้อ่ะผมก็เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้กลางวันนะครับอืม
ที่ที่ ว่าจะทำห้องอย่างนี้แหละ
ครับผม
แต่ตอนนี้ยายอยู่คนเดียวยายไม่มีสามีแล้ว
ครับอ้าวอ๋อยายอยู่คนเดียวนะครับโอเค
จ้ายายอยู่กับลูกสามคน
ครับผม
ไม่มีสามี
ตรงไหนเอ่ยที่บอกว่า
นี่แต่ว่าจะขั้นห้องอีก
อ่า อ่าผมเข้าใจแล้ว
เออ
เอ๊ะถ้าเกิดว่ากั้นห้องห้องนี้แล้วห้องนี้แล้วทำยังไง
ห้องห้องไหน
ห้องห้องนี้หรือว่ามันเป็นห้องยาว
มันเป็นห้องยาวข้างในนะ
อ๋อ
เข้าข้างนี้นะเข้านี่
อ่าโอเคเพราะว่าอ่าแมงทับพลูเขาล็อกกุญแจไงเมื่อวานผมก็ไม่ทันได้สังเกต
เออ เออ
มันมีห้อง
มันเป็นห้องยาวสองห้องต่อกันเลย
อืมอืม อ่าเดี๋ยวผมมาส่องก็ได้ครับนะฮะนี่ครับข้างในแต่ตรงนี้ยังเก็บของอยู่ใช่ไหมฮะ
จ้ายังเก็บของยังไม่เอาออกหมด
อ๋อยังไม่เอาหมอกหมดนะครับนี่ก็ห้องแมงทับพลูนะฮะนี่นี่แต่ได้เท่านี้นะมองไม่เห็นอ่ะคือห้องตรงนี้จะทำเป็นอีกห้องหนึ่ง
จ้า
นะครับมันก็ดีเหมือนกันนะได้เป็นสามห้องเลยอืมอืม
ความคิดนะว่าจะทำอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็ทุบออกนะไปก่อข้างนอกนะ
อืม อ่าเข้าใจแล้วนะครับ
<laughs>
อ่าจะทุบกำแพงออกใช่ไหม
จ้า
อ่านะครับทุบกำแพงออกนะคราวนี้มันจะขยายใช่ไหมครับ
จ้ามันจะกว้างกว่าเดิม
อ่าเดี๋ยวขอรบกวนมาห้องนี้หน่อยครับผมห้องนี้รู้สึกห้องนี้เย็นๆอยู่นะเพราะว่ามันมีอ่าหน้าต่างที่เปิดระบายเข้ามา
จ้า
นะครับผมห้องนี้ทำทำทำดีนะก็มีปูกระเบื้องแล้วแต่ว่า
ห้องนี้ห้องนี้ก็ปูปู
อืม ปูปูเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
อืม
ยังแต่ข้างนี้แหละยังไม่ปู
ก็มีห้องเนี้ยที่
ก็ หาเงินได้มาทีละเล็กทีละน้อยก็
อ๋อ เก็บเก็บเอาไว้แล้วก็มาทำใช่ไหม
เก็บมาไว้ก็ให้เขามาทำให้
อืมครับผมเข้าใจละ
ถ้าจะทำพร้อมกันก็ไม่มีตังค์
แน่นอนครับทำบ้านน่ะเงินสำคัญครับ <laughs> ใครว่าไม่สำคัญนะฮะ
อืม
ก็คืออ่าห้องเนี้ยไอประตูน่ะยังไม่มีแต่ห้องที่สองมีประตู
จ้ะ
อ่า
มีประตูแล้ว
อ่า
ตอนนี้ต้องได้ทำใหม่เอา
อืม
ยกวงกบขึ้นไปอีกแล้วก็เอาออกอีกตอนนี้นะ
อ่าตอนตอนนี้คือมันมันลงตัวหรือยังหรือว่าจะต้องแก้ตัว
แก้ไม่ลงไม่ลงตัว
อ่ะตัวตัวนี้ยังไม่ลงตัวนะอ่ะยังไม่ลงตัวเพราะว่าจะต้องเอาวงกบขึ้นไปอีก
จ้ะยกขึ้นอีก
สูงไหมอ่ะ ให้ให้เท่าห้องนู้นเหรอครับ
เท่าตรงนี้เท่าตัวตัวนี้นี่
โหสูงนะเนี่ย อ่ะ เอฟ ซี ครับผมจะให้ดูความสูงนะ ไอประตูนี้ กี่กี่เมตรครับเนี่ยสองเมตรหรือเปล่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
เมตรเก้าสิบ
อ่ะเมตรเก้าสิบนะครับนะ นี่นะครับสองประตูนี้เทียบเท่ากันคือประตูนู้นมันต่ำกว่านะครับตัวนี้มันสูง นะครับอ๋อจะจะเอาเอาจะเอาแบบแบบนี้เลยไหม
จ้ะ
อันนี้ประตูลูกฟักไหม ใช่หรือเปล่าครับที่เขาเรียกกัน
ยังไม่รู้ชื่อมันยาย
อ่ะไม่เป็นไรนะครับผม
มันมีอยู่แล้วประตูน่ะอยู่ข้างในแต่มันแต่มันไม่มีคนทำนี่
<laughs> อ๋อ อ๋อไม่มีคนทำ
ยังไม่มีคนทำจ้ะ
อ่า
ต้องต้องเอาขึ้นอีก
เดี๋ยวขอขอขอ
แล้วก็เอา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 เข้ามาอีกนี่มันกว้างเออ
อืม เอาเข้ามาอีกมันกว้าง
เออให้มัน
อ่ะ
เท่าตัวนี้
ครับผม
อันนี้ อันนี้ให้มันเท่าตัวนี้
อ่ะให้มันเท่าตัวนี้นะครับผม
จะ เอาเข้ามาอีกนิดหนึ่งตัวนี้ก็เอายกขึ้นอีกให้มันเท่าตัวนี้อันนี้
ครับ อืม ครับผมให้เท่ากันนะ
จ้า
แล้วนะครับข้างข้างบนเนี่ยนะครับสังกะสีเนี่ยเราจะทำฝ้าใส่ไหมครับ คิดว่าทำฝ้าไหม
ไม่ไม่คิดแล้วไม่มีตังค์คิดไม่ได้
อ่ะไม่ไม่คิดนะครับอ่ะไม่คิดนะครับอ่ะถ้าถ้าสมมติว่ามีตังค์เนี่ยคิดจะทำทำฝ้าไหม
อยู่ ถ้ามีก็คิดจ้ะ
อ่ะ
มันไม่มีก็เลยมันคิดไม่ได้มันไม่มีตังค์
อ่า ครับผมอ่าเข้าใจเข้าใจนะแต่ว่าอ่าทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องฝ้าผมพอผมยืนอย่างนี้ปุ๊บไอความร้อนมันอยู่ตรงหัวนี่
อืม จ้ะ
กลางวันนี่แบบว่า <laughs> ร้อนอยู่นะเนี่ยเราเราอยู่ใกล้หลังคาไงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีฝ้าเนี่ยมันจะมีฝ้ารองรับ
จ้ะ
รองรับความร้อนเอาไว้
มันจะไม่ร้อน
ใช่มันก็ไม่ค่อยร้อนมากแต่ห้องนี้ร้อนมากไหมก็ไม่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่เพราะมี อ่าหน้าต่างที่เปิดระบายลมให้มันเข้ามา
จ้ะ
ก็คือข้อดีของการมีหน้าต่างก็ช่วยระบายลมนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็มาเก็บกวาดช่วงเช้านะครับให้เพื่อนๆนะครับผม แล้วโชคดีนะยังมีตู้เย็นนะครับ
จ้ะตู้เย็นก็ใช้เลยนะว่าบอกบอก
อืม
พ่อแกเมื่อวานนี้เข้ามา
ครับใช้เลยเนาะ อ่ามันมันทำไมมีตู้เย็นสองอันนะครับ
ตอนนั้นมันใช้ไม่ได้มันถอดไว้นานมันเลยใช้ไฟนะมันเข้าอยู่แต่มันไม่เย็น
อ่า โอเคมันเข้าแต่ไม่เย็นน่าจะเป็นคอมแอร์แล้วแหละ
อืม
เอฟ ซี
จ้ะ
นะครับก็คืออ่ามันมีสองอันแล้วโทรทัศน์ดูได้ไหมครับ
แต่ก่อนนี่ดูได้แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ไม่ไม่ได้เปิดตั้งนานแล้ว
อืม <laughs> อ่าสมัยนี้ต้องมีกล่องดิจิตอลนะสมัยก่อนใช้หนวดกุ้งครับ
มีจ้ะ ไอ
ไหน
อาจารย์มันอยู่ข้างบนนี่กล่องมานี่กล่องมา
อ่า ว่า นะครับมีติดกล่องด้วยนะ เอฟ ซี นะผมนึกว่ายังสมัยหนวดกุ้งนะฮะ <laughs> บ้านผมก็ใช้หนวดกุ้งนะ เออสมัยก่อนอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ดิจิตอลหมดครับไม่งั้นไม่ไม่มีคลื่นนะฮะอ่าเดี๋ยวผมปิดไฟให้นะครับเพราะว่า อ่าประหยัดไฟนะครับนี่ คือดวงนี้ก็เป็นอ่าดวงหลักเลยนะครับที่ใช้ส่องความสว่างนะครับ
ใช้อันเดียวนี่แหละ
ใช่ครับไม่ต้องใช้เยอะหรอกเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่
อืม จ้ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนอกกันบ้างนะครับนะวันนี้อ่าผมนะฮะก็อยู่กับเจ้าของบ้านเลยนะ นะครับอ่ะปิดไปก่อนนะครับผม ปึ๊บ อ่ะใส่รองเท้าก่อนครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรอบบ้านหน่อยครับผมไปอย่างนี้ คือไอ้ตรงข้างข้างนอกเนี่ย
อันอันนี้อัน
คือเอาไว้
อันนี้ไม้อันนี้ก็
ทำอะไรเอ่ย
ของป้า
อ๋อจะทำบ้านใช่ไหม
ของป้าจ้าจ้าป้าจะทำบ้าน
อืม ก็เลยเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนนะ
จ้าถามถามมันนั่นอันนั่นเกะกะไหมถ้ามันเกะกะก็จะเอาออกให้จ้า
อืม ไม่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 เกะกะครับไม่เกะกะหรอกครับ เพราะว่าปกติเราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว เราก็เดินข้ามพอจบเนี่ย
จ้า
ผมก็มาเก็บกวาดล้างห้องห้องน้ำแล้วก็ เออ เอาไว้ใช้นะครับ ตรงนี้จริงๆมันเย็นนะเนี่ย
เย็น
พอทำโล่งแล้วรู้สึกว่าเย็น
อ่ะ ก็เอาไอ
อืม
เอาเตียงหลังนั้นมาไว้ข้างนี้ก็ได้
อ๋อ หมายถึงว่าเอาเตียงตรงนั้นมาไว้ตรงนี้
นั่งเย็นจ้ะ จ้ะมันเย็นดีมันนั่งเล่นได้นะ
อืม อันนี้
เผื่อเผื่อไม่ได้ออกข้างนอก
อันอันอันนี้ต้องต้องบอกเลยว่าต้องให้อ่าคนที่อยู่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่
จ้ะ
ผมเพียงมาแค่ว่ามาเป็นเพื่อนนะครับ แต่ว่า อ่า ผมก็มามาแล้วนะ ก็ช่วยเพื่อนทำความสะอาดสักนิดนึง
จ้ะ
นะครับผม ก็คือเมื่อคืนก็ผมก็ได้นอนคืนนึงอะแรกจะไปนอนรีสอร์ทนะ แต่เพื่อนบอกว่าขอขอมานอนนี่เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยไม่เคยแบบ
อัน
นอนอะไรเงี้ย
พวกแกมาแกว่าไม่ไม่ยังไม่มีอะไรก็เลยป้าก็เลยเอาสาดมาไว้เอาหมอนมาไว้ให้
อืม ใช่ครับ ยังไม่มีอะไร อ่า ครับผม
เออ
อืม
แต่บ้านหลังนั้นป้าพี่สาวจะเอาผ้าห่มมาให้
อืม เอาผ้าห่มมาให้นะ
ว่ามีสองคนแกเลยเอามาให้สองผืน
อืม อ่ะไม่เป็นไร
แกไม่รู้ว่าจะมาเพิ่มนะ
คือคือ อ่าจริงๆนะผมนะมันอย่างนี้ครับ ผมจะนอนรีสอร์ทแต่เพื่อนๆอยากให้นอนที่นี่ ผมก็เอ้า
จ้าจ้า
ผมก็บอกเขานะว่าเฮ้ยผมผมไม่มีอะไรเลยนะ อ่า ถ้าผมไปนอนเนี่ย อ่า ถ้ามันไม่มีอะไรผมจะขอนอนรีสอร์ทแต่เขาอยากจะให้ผมนอนจนได้ ก็สุดท้ายก็ต้องนอนกับเขา
จ้า
นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร จ้า
อ่า ไอ้ตรงนี้คือทำทำไว้ใส่อะไรเนี่ยข้าวเปลือกเหรอ
อันที่นี่ไม่อันเอาไว้ที่วางของจ้ะอันนี้มัน
อ๋อ
มันเป็นครัวของป้าไง
เอ้าเป็นห้องครัวเหรอครับ
จ้ะวางถ้วยวางชามตรงนี้จ้ะ
อ่านะครับห้องครัว มิน่าล่ะ เนี่ย ผมเจอไอ้นี่ครับ ตู้กับข้าว
จ้ะ
แล้วคราวนี้เราก็มาเจอนะฮะ ประตูมันอยู่ข้างหลังครับ เนี่ย อ๋อ มีประตูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า
มันออกมาได้ตอนนี้นะแต่ตันไว้
อ่ะถามจริงว่าเลิกเลิกเลิกใช้ประตูนี้นานยังครับ นานหรือยัง
เพิ่งเลิกเมื่อปีกายนี่เนี่ยที่ออก
ปีกลายปีที่แล้วนะครับ คือเลิกใช้เลยใช่ไหม
จ้ะตันไว้เลยไม่ใช่
อ่ะก็คือเอาแค่ประตูเดียวนะ
จ้ะ
อ่ะ อันนี้เป็นประตูครัวหลังบ้านนะครับ แต่ว่าป้านางแกเลิกใช้นะครับ เลิกใช้แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ แต่ก่อนตรงนี้เป็นห้องครัวเนาะ ดูจากทรงแล้วก็มีกระติบข้าวเหนียวนะฮะ
ก็นะ
มีตู้เก่า
เก็บของนะ
นะครับผม
ขยะมันเยอะยังไม่เอาไปทิ้งเลย
<laughs> อ่า โอเค เราเราจะได้รู้ว่า เออ แต่ก่อน เอ๊ะ ครัวอยู่ตรงไหน ผมก็ยังสงสัย อ๋อ อยู่ตรงนี้
อยู่นี่แหละ
นะครับ ก็เหมาะดีมันโล่ง
แต่เวลาฝนตกมามันรั่วนะจ๊ะนี่นะมันรั่ว
อืม คืออ่าป้านางเนี่ยยังใช้ไฟฟืนหรือว่าใช้แก๊สตอนนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ได้มีแก๊ส
ไม่มีแก๊สเนาะใช้ไฟฟืนหรือไฟถ่าน
ฟืนถ่าน
อ่า
บางทีก็ใช้ถ่านบางทีก็ใช้ฟืน
อืมสลับกัน
หาไม่ทันก็ใช้ฟืนก่อน
อืม
ถ้ามันมีก็ใช้ถ่านจ้ะ
นะสังเกตจากหม้อนะฮะของแท้ต้องดำนะฮะนะ
จ้ะ
<laughs> มันยังใช้ได้เลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้อ่าเลิกเลิกยังปัจจุบันยังเลิกใช้ยังใช้อยู่ป่ะ
ใช่ละ
เตาฟืนยังใช้อยู่ไหม
ใช้ตลอดเลยแล้วไม่ใช้แก๊สเลยจ้ะ
อ่าใช้ตลอดนะครับ อ่ะ เหมือนแม่ผมครับ คนรุ่นเก่าเขาจะไม่ใช้แก๊สนะแต่แต่ว่าบ้านผมใช้อ่าถ่านนะ
ใช้ถ่านนั่นแหละแก๊สไม่ได้ใช้
อ่าใช้ถ่านก้อนดำๆมาแหละ แต่ว่าไฟฟืนไม่ได้ใช้แล้ว
จ้ะ
แต่ก่อนใช้อยู่แต่ว่าหม้อมันดำอ่าบ้านผมนะอยู่ภาคกลางก็เลยไม่ค่อยนิยมไฟฟืนเท่าไหร่
จ้ะ
นะครับ โอ้โหนะข้างบ้านนี่ผมเห็นอย่างแรกเลยนะครับ นี่ครับน้อยนานะฮะภาษาอีสานเรียกบักเขียบใช่ไหม <laughs> เอ้ยทำทำไมมันลูกลูกมันเยอะจังเลยครับ
ลูกมันเยอะ
แต่ แต่มันมันร่วงออกมาผมลองแรกผมจะกินนะ
มันมีแต่หนอนใช่ไหม
เจอเจอหนอนเจอหนอน
มันมันกินมันไม่น่ากิน
ทำทำไมล่ะครับ พันธุ์พันธุ์นี้มันทำไมมีหนอนนะครับ
มันไม่ได้ฉีดยาไง
อืม
มันมีแมลง เหมือนแมลงวันนะมันมาไข่ใส่ก่อนนะแล้วมันก็ออกเป็นหนอน
อ่ะ ครับผม ผมจะกิน ผมก็ร้องจากเลยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาให้ดู
อ่า
ผมกำลังจะกินนะนะครับ
ไม่ต้องให้อัน
หนอนน่ะ
ไม่ต้องให้มันสุก
เอ้าเหรอ
แล้วมันตีตาออกมานี่บิดไปบ่มเลยไปบ่มไว้เลยน่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้ว
เออตอนนั้นน่ะบิดได้แล้วน่ะตอนนั้นน่ะบ่มไว้เลยจ้ะ <laughs> นั่นลูกนั้นก็
ถ้าเกิดว่า อ๋อใจเย็นครับใจเย็นลูกนิดเดียวครับ ลูกนิดเดียว อ่าอ่า
บิดได้แล้วถ้าป้า
อ๋อ
ถ้าทิ้งไว้นี่ให้มันสุกเองแล้วมันมีหนอนจ้ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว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  ไออันนี้บ้านบ้านผมภาษาบ้านผมเขาเรียกแตกงานะ
จ้ะ
แตกงามันก็จะมีรอยรอยแตกนะฮะ
มันเออ
เดี๋ยวผม
เอาบิดไปไว้ก็ไม่นานก็ได้กินแล้วเนี่ย
ปุ๊บ ใช่ครับ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ผมจะบิดให้ดูเลยนะทุกคนนะครับ อ่ะ อึ๊บ โอ้ถึงไหม ถึง
เออ
ถึงสิฮะ นี
เออมัน่สุกแล้ว
บ้านผมเรียกแตกงานะครับ มันจะมีรอยแตกของมันนะครับ นี่ ก็คือไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ย คืออย่างนี้เนี่ย เราเอาไปบ่มแล้วหนอนมันจะกินไหม
มันไม่มีหนอนถ้าถ้าบิดอย่างนี้นะ
ถ้าอย่างนี้ โอเค
มันไม่มีหนอน
ไม่มีหนอนนะ
จ้ะ
อืม เอารู้เคล็ดลับแล้ว
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงปิด
อืม
อันไว้เลยใส่ตู้เย็นไว้ลูกนั้นก็ก็กินได้นั่นน่ะนั่นนะ
ครับผม อ๋อ
อ๋อมัน มันมันมัน
โอ้มัน มันมีหลายลูกนะ
อู้หลายลูกเลยคุณ บิดกินเลยยายไม่ว่าป้าไม่ว่าหรอก
มันมันอยู่ข้างบนนะฮะ ครับผม ก็ผลไม้เขาเรียกไง ผลไม้ท้องถิ่นนะครับ ไอ้พวกน้อยหน่าพวกฝรั่งเนี่ยคือ <laughs> ตะคงตะขบเนี่ยมัน มัน มันแบบยังไง มันเหมือนจะขึ้นเองอะนะ
จ้ะ
อ่า ก็นะครับ อ่า ป้ายบ้านเลขที่ยังอยู่เนาะ นี่ครับ ยังอยู่
จ้ะและชื่อจริงป้าเลย
ที่จริงใช่ไหม
ชื่อจริง
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอ่านก่อนนะครับ
จ้ะ
อ่า เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมอ่านก่อน นางสาวศรีไลถูกไหมครับ
จ้ะ
พ่อศรียาถูกไหม
จ้ะ
นางสาวศรีไลพ่อศรียานะครับ บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ หมู่เจ็ดนะครับผม ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับผม อ่า ใครที่ เอ่อ เป็น เอฟ ซี ช่องลุงตูมตาม สตูดิโอนะ แล้วก็แมงทับภูชาแนลนะครับ อ่ะ นี่คือบ้านเลขที่ของเขานะครับ ที่เขาอยู่นะครับผม อยากจะติดต่อเขาก็เขียนจดหมายมาถามได้ <laughs> ยังมีไหมจดหมายเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง ใช้มือถือส่งข้อความหมดแล้วมั้ง
มือถือก็ไม่มีไม่มีสายอะไร <laughs> ยาย
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแม่ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันไอ้เรื่องอะไร
เออ เออ เออ
ได้แต่โทรเข้าโทรออก
เรื่องโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก
แต่ว่ารับโทรศัพท์ได้ใช่ไหม คือกดรับโทรศัพท์คุยได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับ ผมได้ทำความสะอาดทั้งข้างในบ้านแล้วก็รอบบ้านเนี่ยนะครับ ป้านางพอใจไหมนะครับ เป็นไงบ้าง ดูเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนมากสะอาดมาก
อ่ะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เป็นสะอาดมากนะผมใช้เวลาครึ่งวันนะ
<laughs> จ้า
ทำคนเดียวนะ
จ้า จ้า
ค่อยๆเก็บทีละนิดละนิดนะฮะ เนี่ย ก็ทำทำ นี่เขาเรียก ถ้าเกิดว่ามันมีคนอยู่เนี่ย บ้านก็จะน่าอยู่ด้วย
จ้า
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่ก็อย่างที่ว่าแหละ มันก็ฝุ่นจับ
เหมือนบ้านอยู่ในป่าบ้านร้างอยู่ในป่า
ใช่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนอยู่แล้ว อ่า ป้านางก็มีรายได้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็พันหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันนะ
จ้ะ
พันหนึ่งเนี่ย อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะ
เยอะสำหรับยายสำหรับป้า
อ่ะ เยอะสำหรับป้านางเลยนะครับแล้วตอนนี้จะไปนาอีกไหมเนี่ย
<laughs> จะไปจ้ะ
อ๋อ จะไปนาแล้วเหรอ
ดำนายังไม่เสร็จ
อ๋อ อ่ะ ผมก็บังเอิญนะ บางจริง อ่า ผมก็ยังไม่เจอป้านางตอนที่มาน่ะ แต่ว่าผมเก็บกวาดทำความสะอาดแล้ว อาบนงอาบน้ำเรียบร้อย จะไปโหลดคลิปก็มาได้เจอพอดีเลย อ่ะ
คือมาหาพี่สาว
อืม ก็คือตรงเนี้ย อ่า พี่สาวเนี่ยเขาก็คอยมาดูแลให้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็นี่ไงไก่ <laughs> นี่ผม ผมก็ยังยืมไอ้นั่นเลยครับ ไม้กวาดอ่อนแล้วก็คาดเอามาทำความสะอาด อันนี้ผมก็ซื้อของแม่ปุ้ยมา ผมก็เอาไว้นี่แหละครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆกวาด
จ้ะ
นะครับ เอาไว้ใช้กัน
ไปซื้อของนำแม่ปุ้ยเหรอ
ใช่ครับ อ่า ไป ไป ไปเมื่อเช้าเจอพอดีไงนะครับ ก็เลยไปถาม เอ๊ะ ไม้กวาดซื้อตรงไหนครับ โอ้โห ถูกคนเลยอะ เขาก็ทำขาย อ่า นะครับ
รายยารายได้ป้าก็เก็บหมากบัวมาขาย
อืม หมากบัวก็คือฝักบัวใช่ไหม
เม็ดบัว จ้าฝักบัวแล้วเอามาขาย
อ่าฝักบัว อ่าผมเห็นห้วยน้ำเที่ยงอ่ะ
ขาย
บัวเยอะเหมือนกันนะ
จ้ะ
อืม ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยบัวนะครับ บัว บัวแบบนี้เขาเรียกบัวอะไรครับ
บัวใหญ่บัวขาว
อ่า มีบัวใหญ่ มีบัวขาว
อืม
นะครับ
ไม่ใช่บัวแดง บัวแดงมันกิน มันไม่มีเม็ดให้กิน
อ่าบัวบัว
ถ้าบัวขาวน่ะ
บัว บัวแดงส่วนมากกิน กินอ่า
กินกินกินสายมัน
กินสาย อ่า บัว บัวแดงจะไม่มีหนาม ตะปุ่มตะป่ำไง ก้านมันอ่ะ อันนั้นบัวกินสายใช่ไหม
ถ้าบัวบัวขาวมันมีหนาม
ใช่ บัวขาวมันมีหนาม แต่อันนั้นใช้ดอก
<chuckles>
อ่า อันนั้นกินฝักเอานะ นะครับ มันก็จะมีบัวอยู่สองสายพันธุ์นะครับ แต่ทั้งสองชนิดก็สามารถกิน
กินได้
กินรากได้ กินหัวมันใช่ไหม หัวบัว รากบัวใช่ไหม
หัวบัว เม็ดบัว
อ่ะ เม็ดบัว
มันมีเม็ดมัน
อ่า นี่ครับ ของดีนะ สุดยอดแล้ว แต่มันหากินยากหน่อยนะ ไอ้ ไอ้อะไรนะ เขาเรียกไง รากบัวเชื่อม หัวบัวเชื่อมเนี่ย
เออ มันเอายากนะไม่เอาอยู่ <chuckles>
เอายากอะดิ มันลึกอะ ถ้าเอาไหลบัวยังพอได้นะครับ ไอ้นี่เนี่ย โอ้โห มัน มัน มันใช้เข้าไปข้าง ข้างดินอีก ลึกอีกนะ
เอา
อืม
เอาเสียมไปขุดเอา มันก็ได้
ครับผม ผมก็เคยกินสดๆนะ เวลาล้างให้สะอาดแล้วก็กิน มันก็กรอบๆแบบ อารมณ์แบบคล้ายๆมัน มันแก้ว แต่มันไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกินสดๆนะ
อืม
เคยกินสดไหมครับ
เคย
อ่า เคยเหมือนกันนะ <laughs> เออเคยกินเหมือนกัน
<chuckles> เคยกิน
โอ้ อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณป้านางมากนะครับ ที่อ่า
จ้า
มาให้ความรู้เกี่ยวกับ อ่า บ้านห้องเช่านะครับผม ก็นะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะ ใคร อ่า อยากจะติดต่อนะครับ ป้านางก็ตาม ตามบ้านเลขที่นี้เลยนะครับผม อ่ะ ป้านางก็มีอาชีพเลี้ยง เลี้ยงสัตว์ด้วย ทำนาด้วย
จ้า จ้า ทำนาด้วย
อืมอืมนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ